สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ฟังให้จบแล้วคุณจะอยากขอบคุณ หนึ่ง ในแต่ละปีจงทำชีวิตให้ดีขึ้น เพราะในแต่ละวันชีวิตเรากำลังสั้นลง สอง การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การหยุดทำในเรื่องสำคัญ แต่มันคือการหยุดทุกข์ไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ สาม อารมณ์ลบทุกชนิดจะทำให้เรารู้สึกแย่ ก่อนที่คนอื่นจะทำให้เรารู้สึกแย่เสมอ เช่นกันอารมณ์บวกทุกชนิด จะให้พรเราก่อนที่จะให้พรคนอื่นเสมอ สี่ วิจารณ์คนอื่นทุกวันใจต่ำลงทุกวัน วิจัยตัวเองทุกวันใจสูงขึ้นทุกวัน ห้า ถ้าไม่มีคนมาทำให้ คุณน่ะโกรธ คุณจะไม่รู้เลยว่าระดับจิตคุณอยู่ตรงไหน ถ้าไม่มีใครมาทำให้คุณทุกข์ใจ คุณจะไม่รู้เลยว่าตัวเองยังมีอะไรต้องพัฒนา หก ไม่ว่าภายนอกเราจะอยู่กับคนมากแค่ไหน แต่ภายในเรายังอยู่ตัวคนเดียวเสมอ จงหาวิธีรักตัวเองให้เจอเพราะไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะอยู่กับเธอสม่ำเสมอเท่ากับตัวของเธอเอง เจ็ด การฝึกจิตและพัฒนาตัวเอง อาจไม่ทำให้เราพ้นทุกข์ตลอดกาล แต่มันทำให้เราที่เคยเป็นทุกข์นานกลับน้อยลง แปด การแก้กรรมที่ดีที่สุดคือการแก้ไข ความคิดคำพูดและการกระทำของตัวเอง เก้า ความดีเล็กๆที่ทำไปนานๆ สุดท้ายอาจสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตได้ สิบ ไปได้เร็วแค่ไหนก็ถึงเร็วเท่านั้น ปล่อยวางได้เร็วแค่ไหนก็สุขใจเร็วเท่านั้น สิบเอ็ด จำไว้ว่า ความทุกข์ไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสาป แต่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสอน สิบสอง ก้าวแรกของการใช้ชีวิตอย่างผู้ตื่น คือการหยุดยุ่งวุ่นวายเรื่องของคนอื่น แล้วหันกลับมาวิเคราะห์ใจตัวเอง สิบสาม ความทุกข์ทั้งหมดในชีวิต ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ แต่มันเกิดจากสิ่งที่คุณคิดว่าคนอื่นคิดยังไงกับคุณ สิบสี่ ต้องขอบคุณคนที่ทำไม่ดี ที่ช่วยเป็นตัวอย่างที่ดีว่าอะไรไม่ควรทำ สิบห้า ไม่ว่าจะทุกข์หนักหนาสาหัสสักแค่ไหน ทางออกก็ไม่เคยอยู่ไกลไปกว่าใจของเราเอง สิบหก เกลียดเขาเราทุกเมตตาเขาเราสุขเอง สิบเจ็ด คนเราฝึกเดินจนเก่งได้ฉันใด ก็สามารถฝึกใจจนเป็นสุขได้ฉันนั้น สิบแปด โปรดสังเกตดูให้ดีว่า สิ่งที่ทำให้เราทุกข์บ่อยที่สุดในแต่ละวัน ไม่ใช่พฤติกรรมของคนอื่นแต่คือความคิดของเราเอง สิบเก้า หากคุณคิดว่าตัวเองมีค่าเพราะมีเงิน วันไหนเงินหมดวันนั้นคุณค่าคุณก็หมดไป หากคุณคิดว่าตัวเองมีค่าเพราะหน้าตาดี วันไหนหน้าตาไม่ดีคุณค่าคุณก็หมด หากคุณคิดว่าตัวเองมีค่าเพราะเป็นคนดี ตราบใดที่คุณมีความดีคุณก็จะมีคุณค่าได้ตลอดไป ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย